ย้อนแสงมากเลย ยังไม่ได้หาอะไรกับข้าวเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ก็วันนี้เรามาเป็นวันเซนโดนตานะคะ ทุกคนก็เมื่อวานเป็นวันเมื่อวานเราต้องจูนโดนตานะคะ ก็คือจูนโดนตานี่ก็แบบว่าเราต้องเอาซื้อของมาให้แม่เนาะ ก็เราซื้อของมาให้แม่ทำมาจูนโดนตาเนาะส่วนวันนี้ก็เป็นวันเซนนะคะ เราก็เอาของมาจูนแม่นั่นแหละ ก็คือเมื่อวานเราเอาของมาจูน <laughs> เราเอาของมาจูนไม่ทันนะคะ ทุกคนเราก็เลยเอามาวันนี้ตอนเช้าเนาะแล้วเราก็จะไปแซนโดนตาบ้านแม่ที่บ้านขวาวกันนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้ก็รอแม่กลับมาจากวัดแล้วก็รอสาวนุ่น ไปเนาะแต่ว่าเราก็จะไปอีกคัน เรามากับเจ้าชาไทยนะคะ แล้วก็เสียนิกเจไอติมเนาะเราก็จะไปทางนี้เลยนะคะ เราไปคนละคันนะแม่ก็ไปน่าจะไปคันสาวนุ่นนะคะ แล้วก็เจโบก็จะไปทางนั้นเลยนะคะ ทุกคน ก็วันนี้นะคะ แม่บ้านแม่นั้นเนาะก็แซนตอนเห็นแม่ว่าแซนตอนเย็นนะคะ ก็ไว้เตรียมของเตรียมอะไรเสร็จก็น่าจะแซนเลยนะคะ ก็วันนี้เรามา จูนโดนตาให้แม่กันนะคะ ทุกคนก็เป็นประเพณีไทยเนาะเป็นประเพณีไทยตั้งแต่สมัยปีเดิมแล้วนะคะ สมัยแต่ก่อนเนาะก็คือเขาก็จะทำแบบนี้กัน ทุกๆปีนะคะ ทุกๆปีเนาะมันจะมีเบนตูดกับเบนทมใช่ไหมแม่เว
จ้า
แล้วก็เข้าพรรษาเนาะอันนี้จบภาษาเฮ้ย
แบ่งเจ๊
อ๋อ ก็นั่นแหละทุกคนเนาะนั่นแหละเราก็ไม่รู้อะไรมากมายเนาะเรารู้แค่ว่ามันจะมีเบนตูดกับเบนใหญ่เนาะเบนตูดก็คือไปตักบาตรนะคะ ไปวัดไปตักบาตรปกติเนาะ ส่วน เบนใหญ่ก็จูนโดนตาแบบนี้แหละค่ะ จูนโดนตาเนาะแล้วก็แซนโดนตากันนะคะทุกคนก็
อุ้ยไหน ใจรองเท้าก่อน
บางคนเขาก็จะไปรวมกันในหมู่บ้านนะคะ ในศาลากลางหมู่บ้านเนาะ แล้วก็หรือไม่เราก็ บางคนก็จัดที่บ้านก็ได้นะคะ ก็จัดที่บ้านแบบนี้เนาะก็ จัดเรียกตายายปู่ไอ ตาทวดยายทวดที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เราก็จะเรียกชื่อเขามานะคะ ตอนนี้เด็กน้อยพาไปไหนไม่รู้ ไปไหน เอาของยะไปเก็บก่อน ของยะไปเก็บก่อนแล้ว ตอนนี้เราก็ทำการจูนแม่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ไปเอาของยะไปเก็บ เอาไปเก็บให้ยะเลย เร็วโอ้ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายกันที่บ้านขวาวต่อนะคะ ทุกคน ย้อนแสงมากเลย ตอนนี้ไปถ่ายงานก่อนไปให้สาวโมเมถ่ายงานให้ก่อนนะคะ จ้า อันนี้ก็จะเป็นสภาพบรรยากาศที่บ้านนั้นเองนะคะ ทุกคน อ้าว จ้า
นี่ อู้ทับทิมคมเลย
ทับทิมดู
บองติงคนตุ้ย
ทับทิมอะไรใหญ่แท้
เนี่ยเอาไว้ใส่
ที่เอ็นน่ะคือ
ซื้อมาจากเทพเหรอ
เอาไหมอันนี้มันเน่าแล้ว
ตีนักติ้งตลาด
อ๋อสงสัยร้านนู้นเนี่ยที่บางติงกันแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กิน
อันนี้ล้างด้วย
ล้าง บะล้างเปลี่ยน
แล้วก็แฉะจิริจิริอย่างเงี้ยนะใส่จาน
น้องไอติมติมติมเห็นไหมเข้าพี่เคสเลย
อันนี้เรามา
พี่เคสยังไม่อาบน้ำ
จิริค่ะ
ถึงบ้านแม่แล้วนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะก่อน
ถึงบ้านแม่แล้วกำลังจะ
โอ้ยก่อนทำพี่เคสแล้ว
กำลังจะจัดเตรียมข้าวของนะคะ
ยังได้กี่บ้านเอ่ย ไม่กับข้าวนะมีอะไรไหม
ก็ยำนางลาบมีขนม
ไม่
จ้าเดี๋ยวไปเอาอันนี้ไปล้างก่อน
ดูกระเป๋าลงมา
อันนี้ไปล้างให้ย่าก่อน
เขามีเตือนอะไรมันไม่สุดละแค่
นะ
นี่สุดละแค่ ละต้องปีด้วยนะ ยำอ่ะ
จำไม่ถึงแบบปี
เจริญบอก แต่ก็ทำเมียน ฮอทดอกห้อง นู่นเลี้ยงกะละมังเท้า เอากะละมังมาล้าง ยังไม่นั่นก็ จะใหม่เอาไว้
ตอนนี้แม่ยังไม่มานะแม่ยังไม่มาจากวัดเลย เจโบบอกว่าจะมาตั้งแต่เช้า ยังไม่เห็นมาเลย เช้าเด้อนี่ ต้องใส่เกลือไหมแม่
ใส่แค่ไว้มันก็ได้
อะไร คนเองตัว
เมื่อวานพอนันๆไป
น้องไอติมตัว
ถามหานัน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  เวลานันนันมาก็กลัว
ไอ้นุ่นไม่รู้ว่ามันไปหรือเปล่า แต่แม่ไปเพราะว่าแม่กันส่ง
อ๋อเนียนที่ตะเดอีวัดอินตรอกตะน
ไม่จ้ะหนูไปจูนโดนตา
อ๋อ
ที่เมื่อวานมันเย็นแล้วก็เลยไปไม่ทัน ไปจัดอะไรบ้าง
นะ เอาผลไม้นะจ๊ะ นี่นะ
อันนี้กินได้ไหมนี่
กินได้กินไป
ไม่มีอันที่ใส่กล้วยไหมแม่
กินกระบะบอก นี่ไม่ใส่กล้วย ដាក់ទាំងចេះគេដាក់នៅចាន
ชิมก่อน
ใช่อันสอง ห่อนั้นหรือเปล่าแม่ไม่รู้เหมือนกัน กลัวเป็นของพี่เจนด้วย
อ๋อ
กลัวของเขา
อันนี้ต้องเฉาะไหมแม่ อันนี้ต้องเฉาะ
เฉาะให้เฉาะตั้งตุเฉาะก็ผู้ยืงให้โห เมนเซ็งเตกิมออยโห
นอ เส้นเสร็จก็กินเลย
ដល់គេយើងក៏ហូប ឲ្យដាក់តែម៉ត់เลยบ่
ដាក់ទៅក៏ប៉ុណ្ណោះឯង
ដល់ក៏ហូបណា
ចា อันนี้อยู่เธอรู้จำนองตัวเองเธอ พวกนี้มันกินได้เรื่อยๆ
เอาข้าวต้มไปป้อนพวกมันเมื่อกี้มันกินด้วย
กินไหม
กินทั้งสองคน
เขาตื่นมาก็บอกโอ้ยหิวหิวอะไรลูก หิว กระโดดนมหมด
มันเหมือนไอติมเนี่ยเนาะ กินไปกินเตลเดอะกูนังเอากีนมอะไรเขาก็ไม่เอาไปนะ
เออ
กินรอบกินรอบตีกินค่ะแม่หิวข้าวกิน
เออเลย โหเป็นเจ้า
นึงช่างเสิร์ชกินจ้ะ
บอก
เด็กค่ะเออ
ยีอันนี้หิวลูกท้องแต่พอแม่ให้กินกินคำเดียว
มันเราเฮ้ย มันต้องปล่อยให้หิวจริงๆอ่ะถึงมันจะกิน
นู่ ให้ขอกินน่ะเหมือนเมื่อคืนน่ะเนียงเมื่อวานไม่กินน่ะ มีกับข้าวไม่กินเมื่อคืนแม่ปลกปะเจาะใบตะตีโหบเลย
อืมหนูเหมือนกันหนูก็ต้องปล่อยให้มันหิวอย่างนั้นแบบ
เออ อืม
ถึงมันจะกิน
ให้กินเลยมีกับข้าวแล้วกินยากกินเย็นแม่กังกุ้ยโหบแต่เอง
กินยาก
เรา ถ้าเขาหิวจริงๆเขาขึ้นบนโต๊ะกินข้าวแล้วนะไปเปิดไฟ <laughs> หยิบกินหยิบกินเออต้องเป็นอย่างนี้แหละพวกนี้
สองปุ๊บเลยคลาย
เดี๋ยวคลาย
ถ้าปลาไปที่ก็ตกเลย
จริงๆเด้อแม่ ทมไม่พอเวงอีกต่างหาก
เวกบานเวงครบอันเลยและกี่เวเจกี่ลูกนี้
ก็น้อยมากันได้ไม่บานเวงแล้วนะ
เวียเวเจพองเวียเมตัวนี้เลย
อยากได้
จ้ะจ้ะแต่ใจเตอติพุง อีเวกดูกี่กระเซยดูสิของเนียงอ่ะเออ เย็นในกีไทยยศอ้อยปุโนให้
จะตัวอ้อยให้ ถ้าแต่มีเอ็นยังวิ่งสองเลย
กีดาบุเจเวกเมียนบานเวกลืมเลย
เว็บเพลงเนาะ
อาจจะแบบวินานแล้วอย่างนี้แหละ
เออก็เพลง
ก็ลืม พี่กินข้าวต้มอีกไหมพี่สองคนน่ะ
อืม
พากันไปไหนลูกเมื่อกี้จะเดินไปยังนี่
ฮะ
จะเปิดตายยังอย่าตูด
เย็ดตูดเลย
พี่กินข้าวต้มอีกไหม
กินไหมคะ
กินข้าวต้มอีกไหม
เอาข้าวต้มให้น้องดิเคสนู่นน่ะในเข่งนะเอาข้าวต้มให้น้องดิ
กินอะไรคะกินนี่ไหม อ่ะพี่เคสเอา
เคสสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกัน
จ้า
จ้า
อ่ะพี่ติมด้วยพี่ติมเอาเหมือนพี่เคสนี่เอาเหมือนพี่เคสเร็ว
ติ้มอ่ะ
เฮ้ยพี่จะเอาอะไร
อยู่อนุเด้ง
พี่จะเอาองุ่นเหรอ
เออ
อ้าว
เอาเมียลวกไอ้ ลาบ
ไอ้โยมี่ไปกับพี่เคสไป
เมียนเมียนเด้
เมียตันลวก
ฮะ
เมียตันลวกเสด็จ เมียนติดว่ามีปันยำ
บาทปากเอ้ยบานหก
หนูพี่เคสไปแล้วไปแล้วกับพี่เคสไป
คาร์ตี
ไปดูชิ
แค่ต่ำนิด
ไปดูพี่เคสพี่เคสไปเล่นอะไรเนาะ โตกีโนอะไรกับมือโทรศัพท์
เป็นงานโอ้ยเต้ตัวเวียดนี่ อ๋อจะเอาส้ม ยังจะเอาส้ม เอาให้น้องไอติมด้วย นอน ส้ม
ส้ม ส้ม